ปีนี้รับบทบาทอะไรคะเนี่ย
ปีนี้แหละครับ อ่ามีการดีลจากทางจุฬาครับให้มารับบทบาทเป็นลูกบอลแต่ว่าทางนี้ทางค่ายเราเป็นห่วงว่าเราอาจจะแบบได้รับอาการบาดเจ็บจากการอ่ารับหน้าที่เป็นลูกบอลได้ก็เลยแบบปฏิเสธไปอะไรเงี้ยครับ
กลัวไหมเราอยากเป็นไหมลูกบอล
จริงเราอยากเป็นอยู่แล้วเพราะว่า
ได้ทั่วสนามเลยนะ
ทั่วสนามแล้วเราเป็นเด่นอยู่ลูกเดียวอยู่ในสนามใครๆก็
แล้วก็คือมีแต่คนแย่งเรายี่สิบสองคน
คือเรียกได้ว่ากล้องจับจ้องเราตลอดเวลาไม่มีทางที่กล้องจะไม่ฉายเราถ้าเราเป็นลูกบอล
เราก็เลยไม่ได้เราต้องบอกที่ค่ายแล้วล่ะ
เราก็มีทางการคุยกับแบบผู้ใหญ่ทางค่ายว่าเฮ้ยเราอยากเป็นลูกบอลสักปีหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้าเป็นปุ๊บอาจจะถ่ายเขมจิราต่อไม่ได้ก็เลยแบบ อาจจะเว้นไว้ก่อนกับหน้าที่นี้อะไรเงี้ยครับ
แต่เราพร้อมที่จะเข้าเท้านักฟุตบอลทุกคนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นลูกบอลได้อยู่แล้วก็จะเป็นแค่คนประมาณเรา
เรามีความพิเศษยังไงเราถึงจะเป็นลูกบอลได้เพราะเราเพราะอะไรเพราะอะไร
จริงๆน้ำปิงว่า ถ้าเป็นคนแบบเอ่อไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นคนปกติแบบน้ำปิงเนี่ยจริงๆก็เป็นลูกบอลได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องปกติมากหนูเกิดมาเนี่ยประมาณยี่สิบสามจะย่างยี่สิบสี่ปีเนี่ยก็ ยังไม่เคยเห็นใครที่เป็นลูกบอลในสนามจุฬาธรรมศาสตร์ได้
แต่เราโดนชูดเนี่ยเพราะอะไรเพราะอะไรเขาถึงชูดเรา
ชูดไปไหนนะฮะ
ชูด
ชูดเป็นลูกบอลใช่ไหม
ชูดชูดเป็นลูกบอลเออ
หนูว่าน่าจะด้วยความโดดเด่นของรูปร่างหนูที่มันค่อนข้างจะแบบ ขาก็ยาว body มันให้อะไรเงี้ยก็
เป็นลูกบอลหรือเป็นนักเตะ
<laughs> คือหนูสามารถเป็นนักเตะได้ด้วยแล้วก็เป็นลูกบอลได้ด้วยทีมจุฬาเราก็น่าจะชนะได้เลย
เราดูบอลรู้เรื่องดูเป็น
รู้เรื่องอ่ะพี่เก่งเปิดให้ดูทุกวัน
ล้ำหน้าได้หมด
นะได้หมดกองหน้ากองหลังหนูรู้จักหมดทุกคนเมสซี่อะไรอย่างงี้
เบสิกเรามันได้อยู่
เบสิกเรามันได้เราเติบโตมาเป็นนักกีฬา
อ่า เราก็เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอาจริง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นี่ก็นึกว่าเรา นี่ก็นึกว่าเราจะแบบว่าเอ้ยไม่ได้เราแบบว่าเป็นดาราจริงๆเราไม่ใช่
จริงๆดาราต้องทำได้หมดนะครับทุกบทบาทเราต้องเปลี่ยนไปทุกวัน โลกคือละครทุกตอนต้องแสดง ซึ่งบทลูกบอลมันยังไม่มีใครรับ
เราเราเป็นละคร ถ้าถ้าอย่างนั้นเราควรสำหรับงานจุฬาธรรมศาสตร์เนี้ยเราควรจะเป็นละครแนวไหน
งานบอลปีนี้แหละฮะ
สำหรับเราแล้วเนี่ยเออ
สำหรับเราน่าจะเป็น น่าจะเป็นเป็น feel แบบละครพื้นบ้านอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าค่อนข้างจะ เราอยากให้มีความเข้าถึงง่ายไม่ว่าจะเป็นฝั่งธรรมศาสตร์หรือฝั่งจุฬาเราเราจะเราจะสามัคคีร่วมกันเหมือนเล่นหมากเก็บอยู่ใต้ถุนบ้านด้วยกัน
กำลังจะถามเลยแล้วเป็นเกมที่เราถนัดเลยหมากเก็บ
จริงๆไม่ค่อยถนัดเน้นโดดหนังยางมากกว่าครับ
มันคือเราก็ได้หลายหลายอย่างหลายอย่างเราได้หลายอย่างเหมือนกันเนาะ
อะไรนะฮะ หลายอย่างจริงๆเคยไปคัดตัวนักกีฬาจังหวัดด้วยครับ
อ่าได้มาได้มา
ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเขาให้ไปถึงเอ่อแม่แขนสุดแล้วไงครับ แม่แขนสุดแล้วทีนี้นั้นเราเรากินก๋วยเตี๋ยว แล้วทีนี้มันอิ่มอะฮะมันแล้วมันแบบ
บางทีเราก็ต้องเผื่อเผื่อ้เผื่อนะความพร้อมเนาะ
มันไม่ได มันต้องเผื่อจริงๆจริงๆหนูอะไปถึงอีหัวแล้วอะแม่หัวแล้วอะทั้งที่มันไม่ได้เพราะเขายื่นสุดแขนอะแล้วเขาส่งคนที่สูงมาก
เราจะไปถึงสนามจุ๊บไหมเราหรือว่าเราจะไปถึงสนามไหนดีวันนี้
สนามจุบสนามจุบแล้วไปเจอกันอีกทีสนามสูบ
แล้วเราจะชวน
รวมตัวกันก่อน
เราต้องชวนนักกีฬาที่เขาแบบว่าเป็นแบบเชี่ยวชาญเรื่องฟุตบอลไปด้วยไหม
ได้ได้ก็ใช่ไหม
ใครอะใครใครนักกีฬาทีมชาติ
จริงๆมีพี่รีซอร์ฮะเมื่อกี้ จริงๆก็ค่อนข้างแบบเจอกันที่สนามบอลบ่อย
แต่จริงๆอะเราต้องทำความรู้จักกับเรื่องของการเตะบอลก่อนจะถึงวันนั้น เราต้องเราต้องมีไปถามแบบว่าพี่กงพี่เก่งนะว่าเฮ้ยเขาดูกันยังไงบอลอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ว่าจะชวนเขาไปดูอยู่ แต่ไม่รู้เขาจะไปกับเราหรือเปล่าดูบอลจุฬาธรรมศาสตร์
ว่าเราอยู่จุฬาหรือเขารู้ว่าเราอยู่ธรรมศาสตร์
เขารู้
เขาเชียร์ธรรมศาสตร์
เขาให้กำลังใจอยู่ แต่เขาห้ามเราบอกว่าอย่าไปเป็นลูกบอลได้ไหมพี่ขอ
แต่เขาเชียร์ลิเวอร์พูลมันเสื้อสีชมพูนะน้องปิงเขาจะยอมใส่สีชมพูไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรมันเป็นความลื่นไหลทางสีอยู่แล้วไม่ว่าสีอะไรมันก็เชียร์ได้ถ้าเรามี ถ้าเรามีใครสักคนอยู่ที่จุฬาอะไรเงี้ยแล้วเรารู้จักเราก็มาทีมเชียร์ทีมจุฬาได
แสดง้ว่าเขามีใครสักคนอยู่จุฬา
ก็น่าจะมีใครสักคนนะครับ
ใครอะใครใคร
นี่ก็ไม่ไม่ได้รู้จริงๆไม่ไม่
เป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นฟุตบอลหรือเป็นลูกฟุตบอล
อันนี้หนูก็ไม่รู้แต่ว่าเขาน่าจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับเอ่อคนที่อยู่จุฬาอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เขามาเหมือนกัน
เปิดเผยวันนั้นเลยความสามารถที่เปิดเผย
ก็ต้องรอดูสิบห้ากุมภาเจอกันที่สนามจุ๊บแล้วก็ไปเจออีกทีสนามศุภ
กุมภาสิบสี่กุมภาต้องทำอะไร
สิบสี่กุมภาแหละครับ แฮ่เข้าตรงประเด็นเลยนะครับพี่จอย จริงๆ ก็ ไม่ได้ ว้ายยังไม่พูดดีกว่า
ไม่
เรามาคนเดียวเราจะไปพูด
ยังไม่พูดไม่เป็นไรแต่ถ้าพูดเอาไมค์ใกล้ปาก
จริงๆไง อยากให้ไปถาม
เออ
สิบสี่อาจจะติดงานติดอะไรหรือเปล่าก็ยังพูดไม่ได
แสดง้ว่ามีวันอื่นถ้าสิบสี่ติดงานก็ไปวันอื่นได้
อะไรนะฮะ
ถ้าสิบสี่ติดงานก็คือไปวันอื่นได้
วันไหนก็เป็นวันวาเลนไทน์ได้ คนเราไม่ต้องรอให้ถึงวันวิสาขบูชาเราก็ไปวัดได้ อะไรได้ได้หมด
เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ไม่ธรรมดา
เราก็ไม่ธรรมดาเราจบเราจบคณะอะไรนะ
คณะนิเทศศาสตร์ครับ
นี่คือตัวอย่างของเด็กนิเทศค่ะตบมือ
นี่คือผลผลิตที่ค่อนข้างจะเป็น
อ่า
เป็นคุณคุณูปการของแบบเอ่อวงการบันเทิงไทยฮะค่อนข้าง
วันนั้นต้องลงสนามแล้วเราต้องลงสนามต้องสักตำแหน่งที่ว่า
ต้องต้องมีอะไรมีอะไรนะฮะ
ต้องมีต้องลงสนามสักตำแหน่งแล้วล่ะต้อง
ตำแหน่งอะไรดีอะ
หรือว่าจะเป็นตำนาน
หนูว่าตำแหน่งอาจจะไม่ต้องมี
แต่ตำนาน
ตำนานก็ต้องมีบ้าง
อ่า
เพราะว่านิจุเขาส่งออกอยู่แล้วเรื่องของเอ่อข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแล้วก็ความรวดเร็วของและความลื่นไหลของข้อมูลมันต้องมีเราถูกสอนมาให้แบบว่าให้ข้อมูลกับชาวพี่ๆชาวเน็ต
อันนั้นพี่ถามคำถามสุดท้ายเลยสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดกุมภาวันไหนสำคัญที่สุด
ซึ่ง ก็ต้องเป็น ตายละ
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวใกล้แล้วนิดเดียวแล้วอ่ะ
ขอตัวตัวเลือกใหม่อีกรอบได้ไหมฮะ
สิบสี่ สิบห้าสิบเจ็ดกุมภาวันไหน
สิบสี่วันวาเลนไทน์สิบห้างานบอลธรรมศาสตร์จุฬา
และอีกวัน
สิบเจ็ดวันเกิดน้ำปิงเอง
ยังไงสิลูกอ่ะวันไหนสำคัญที่สุด
ไปไหนดีแม่ ทุกวันสำคัญได้ แต่วันที่สิบเจ็ดก็สำคัญอยู่เออ
สำคัญทุกวันต้องเจอกันทุกวันสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ด
ก็อยากเจอทุกวันอยู่ทุกวันทุกคนเราต้องการกำลังใจอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์หรือว่าวันไหนๆ
อ่ะฝากชวนสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดหน่อยมาอ่ะ
อ๋อได้พี่เดี๋ยวผมเร่งให้เลย ก็วันที่ สิบห้า กุมภานะครับ เราทีมจุฬาไปเจอกันที่สนามจุบนะครับ เก้าโมงเก้านาทีบอกเลยว่าปีนี้เรามาเพื่อมงมงมงเท่านั้น เพราะว่าพี่จุฬาจะทุบทุบทุบ และแน่นอนว่าเรารวมตัวกันที่สนามจุบปุ๊บ เราเดินไปต่อที่สนามศุภ บอกเลยว่าปีนี้จุฬาชีเสิร์ฟชีตีชีตั้งแล้วชีบล็อก ชีตบลงปึ้งดังลงสนามปั้งธรรมศาสตร์งง ไปไงต่อ อ๋ออ๋ออ๋อลูกบอล ชีเตะชีรับ อะไรดีอ่ะ ชีส่ง
เข้าประตู
ชีเข้าประตู ชีเซฟ แต่ทำเซฟไม่ได้ จุฬาเตะเข้าโกล ธรรมศาสตร์งง อืม มันก็เป็นไปได้หมด ก็มากันเยอะๆนะครับ
สิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดอ่ะ
สิบเจ็ด
ต้องเจอ
โอ้ยวันเกิดน้ำปิงแล้วนะครับ ก็ฝากมามีทุกคนเลยนะครับ ที่ดูแลกันมาตลอด ก็อยากให้เป็นอีกวันที่เราได้มาเจอกัน เดี๋ยวน่าจะมีรายละเอียดอะไรประกาศออกมานะครับ ก็ ฝากมาหาดุนด้วยนะครับ ปุ่งอยากเจอมา อยากให้มาอยู่ในวันที่มีความทรงจำดีๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ